หมอปลายเตือน ภัยครึ่งปีหลัง เปรยดวงพิธา เผยนายกตัวจริงไม่ตรงใจขึ้นมาแปลก อุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังดวงมีสองทางแยก เตือนเรื่องร้ายแรงภัยพิบัติโรคแปลก หมอปลายเตือนภัยครึ่งปีหลังเปรยดวงพิธา เปิดคำทำนายนายกตัวจริง อาจไม่ตรงใจใคร ขึ้นมาแปลกๆหน้าแปลก ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุด หลังจากสึกจากภิกษุณีพร้อมกับย้อนคำทำนายว่า ระเบิดใต้น้ำนั้นใช่เรื่องเรือไททันหรือไม่ กับพร้อมทำนายดวงวงการเมืองว่าสุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แล้วลุงป้อมแอบไปดีลทักษิณจริงหรือไม่ พร้อมตอบโรคอุบัติใหม่จะมาจากอะไรอีก แต่บอกเลยมีเซอร์ไพรส์จนสะเทือนใจ อันนี้เป็นสิ่งประหลาดของภิกษุณีศรีลังกาใช่ไหมคะที่บวชแล้วสึก ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมา ไม่ผิด เห็นบอกว่าสึกออกมาก็ไปทัวร์ทำบุญเลยทำไม จริงค่ะ ก็ไปกราบขอนมัสการกับพระเถระผู้ใหญ่ที่นู่นด้วย เพราะท่านก็ค่อนข้างเครียด ไม่เคยเจอภิกษุณีที่สึก ท่านดูแลมาตั้งแต่ก่อนบวช ก็เลยต้องไปบอกท่านว่าหนูสึกแล้ว จะกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิม ท่านไม่ต้องเป็นห่วง 1 ปีที่ไปบวชมาได้อะไรมาบ้าง ได้เยอะมากๆ เห็นอะไรหลากหลายรูปแบบ ไม่เคยอยู่ในช่วงชีวิตที่เคยแบบว่าไม่มีอะไรจะกิน ท้องเสียจนตัวซีด เล็บเหลือง เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอ และไม่คิดว่าโลกเรามันเจริญขนาดนี้ แล้วยังมีสถานที่ที่เราเจอ ยังมีสถานการณ์แบบนี้อีก และได้ธรรมะเยอะมากจากการเป็นภิกษุณี ที่แบบคนปกติไม่ได้ ครั้งที่แล้วหมอปลายเคยมาทำนายว่า เป็นระเบิดที่มาจากบนบก ลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดหรือไม่ เพิ่งได้ข่าว แต่ไม่ได้รู้อะไรรายละเอียดขนาดนั้น ที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่อง ติด Wi-Fi แต่ Wi-Fi ใช้ไม่ค่อยได้ อันนี้ที่ท่านทำนายไว้หรือแค่จิ๋วจิ๋ว อันนี้แค่น่าจะจิ๋วจิ๋วไปหน่อย เป็นแค่น้ำจิ้มหรือคะ ใช่ค่ะ ระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อน มันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไร ใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิด แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก ครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกหรือไม่ มีสถานการณ์ระดับโลกก็จะมีเขื่อนหรือน้ำมีรอยปริรอยแตกอะไรแบบนี้ ครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาสสงบศึกจริงจังหรือไม่ ตอบว่ายาก เพราะอะไรมันมีอะไรขัดขวางความสงบ มีหลักๆปีนี้น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะรอดหรือไม่ ห่วงค่ะว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง ดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็น จริงๆเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวง เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายก เพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกใหม่ ที่เป็นวัยรุ่นกับคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหม คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาหรือไม่ ยังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไร ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลัง เหมือนตั้งใจถอย ตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเอง จริงดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะว่ามันจะเป็นชนวนความแตกแยกบ้านเราไหม เก้าอี้อันนี้ มันก็แตกแล้วผลออกมาก็แตกค่ะ หมอปลายว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายก ปิดปากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เราเอาปลอดภัยกันก่อนดีกว่า หรือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนที่จำนวนมากที่จะออกมาสู้ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีหนึ่งเศรษฐกิจก็พัง ต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรา มันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม หน้าปรุก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทนหรือไม่ หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้ขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แค่แป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาแล้วโดนเปลี่ยน เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหม ยากค่ะ จะมีโรคแปลกประหลาดอีกไหม มันก็มี แต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆช่วงนี้อันตรายมากๆ โรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไปหรือไม่ 100% คือไม่หมด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ พวกโรคเก่าๆ ท่านยมพูดว่ากาฬโรค วัณโรคบ่อย แล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีโรคใหม่ๆมาฆ่ามนุษย์อีก หลังจากนี้นอกจากอากาศแล้วจะมาจากอาหาร อุ๋มอิ๋ม คนเห็นผีกล่าวว่า อากงเฮ่งเจียฝากเตือนถึงลูกถึงหลานให้ระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิม เขาคือคนเก็บวิญญาณจะมาเอาคนเยอะขึ้น จะมีเหตุการณ์ของผู้สูงอายุเสียชีวิตเยอะมาก มันอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ หรือครอบครัวของใครก็ตาม เพราะฉะนั้นใครที่มีผู้สูงอายุแล้วไม่เคยตรวจสุขภาพเลย พาไปตรวจก็ไม่เจออะไรอย่างนี้ ลองตะล่อมหน่อยนะ ถ้ามันมีอะไรที่พอจะป้องกันได้ เราก็พาเขาไป แก้ไขตั้งแต่เบื้องต้น บางครั้งบางอย่าง การที่เราดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็จะทำให้เหตุการณ์ไม่เลวร้ายมากเกินไป ในปีหน้าจะมีการเสียชีวิตของคนที่สูงอายุมากๆ มันเกิดขึ้นทั่วประเทศเลย ทั้งคนที่มีชื่อเสียงและไม่มีชื่อเสียง มันอยู่ดี เขาจะเสียชีวิตเอง บางคนก็แบบหยุดหายใจไปเลย พูดถึงเรื่องของการแบบชวนหลอกไปลงทุน แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ปีนี้ยังเป็นเรื่องใหญ่อีกครั้ง ในครึ่งปีแรก เศรษฐกิจจะดีขึ้น นิดหน่อย แต่ว่าพอเศรษฐกิจโลกมันก็ตูมขึ้นมา ต้องรับผลกระทบ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามข่าวเศรษฐกิจโลกหน่อย สำหรับใครที่เล่นหุ้นต่างๆนานาต้องระวัง คราวนี้มันจะเล่นแบบลองเทอมมาก มันต้องเฝ้านิดนึง เล่นได้นิดหน่อยแต่ว่าอย่าลงทุนกับทรัพย์สินที่ลอยเกินไป มันลอยง่าย มันติดดอยง่ายๆ อันตรายเกินไป แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังที่สุดที่สุดเลย เนื่องจากเงินทองมันหายาก ที่จะตามมาคือมิจฉาชีพจะเยอะขึ้นแบบมาก แล้วมาทุกรูปแบบ จำไว้ว่าเวลาที่มีคนมาชวนเราไปลงทุนแล้วได้ผลกำไรที่น่าลงทุน 5 ล้านนาได้กำไร 20% ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนู่นนี่นั่น แต่ยังไม่เห็นร้านเลย มันคือตัวต่อของแชร์ลูกโซ่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ไม่เห็น จริงจังไม่ได้ รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้ว มันได้กำไรขนาดนี้ ให้คิดก่อนเลยว่ามันได้กำไรจากอะไร มันไม่มีเหตุและผลของกำไร อย่าไปลงทุนกับสิ่งที่เราไม่รู้ และการลงทุนที่ดิน มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนิดนึง จะมีกฎหมายบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับระบบการเงิน อันนี้ก็ต้องระวังไปอีกสเต็ปหนึ่งเหมือนกัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนเยอะกว่าทุกปี แต่ประมาณ 20% ถึง 30% อันนี้ไม่ใช่เทศกาล เพราะว่าเขาจะมาเก็บตามท้องถนน คนเก็บวิญญาณเยอะขึ้นมากๆด้วยความที่หลายๆมันเปลี่ยนดวงบ้านดวงเมืองเปลี่ยนก็เลยอยากจะมาเตือนกับทุกคนว่าตอนนี้ไม่ว่าจะรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะรถยี่ห้ออะไรรถประเภทไหนก็ตามแต่ช่วยมีสติก่อนสตาร์ทถ้าง่วงนอนก็นอนอยู่บ้านถ้ารู้สึกว่าจะเมาโทรเรียกคนมาขับรถให้ดีกว่าแต่ถ้าจะเมาก็ไปรถสาธารณะดีกว่า อาจจะเพราะมันผ่อนคลายแล้วจากที่มันถูกล็อกมานาน คนก็เลยจะประมาทหรือว่าไปพอมันบวกกับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งเขาทำงานเยอะขึ้นมันก็เลยไปไวขึ้น ต้องบอกว่าระวังทั้งกลางวันหรือกลางคืนน่ากลัวเท่าๆกัน ดูแลตัวเองให้ดีตลอดเวลาต้องระวังนะปีนี้ต้องระวัง